สวัสดีครับผม Teacher Greg วันนี้มาเสนอเมนูชื่อว่าซอยจุ๊ จุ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 เอซอยจุ๊ คืออะไร ถือว่าเป็นเมนูอาหารอีสานหรือว่า Northeastern Thai cuisine ทำจากเนื้อวัวดิบครับ หรือจะเรียกว่า raw beef อีกรอบหนึ่งครับ raw beef คือเนื้อดิบนั่นเอง จริงๆแล้วจะมี 2 แบบ แล้วก็จะมีแบบสุกนิดหนึ่ง อันนั้นจะเรียกว่า rare beef เนื้อสุกนิดหนึ่ง rare beef เนื้อดิบครับ raw beef เสิร์ฟพร้อมกับแจ่วนะครับ หรือว่า dipping sauce spicy dipping sauce เพราะว่ามันเผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บ แล้วมี 2 แบบด้วยนะครับ เช่น แจ่วเปรี้ยว โอ้โห เผ็ดเปรี้ยวนะครับ spicy and sour dipping sauce และสุดท้าย แจ่วขม หรือว่า spicy and bitter dipping sauce เอาละครับ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง How will it taste? Let's try the rare beef. โอ้วิ โอ้โห แซ่บครับ แซ่บหลาย Raw beef เนื้อดิบครับ โอ้ ดีครับ Delicious. Alright, so long from Pop Lab. สวัสดีครับ